สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูฝนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนในเรื่องการอ่านบทร้อยแก้วค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ การอ่านบทร้อยแก้ว เป็นอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว เรามาดูก่อนนะคะว่าบทร้อยแก้วเนี่ยคืออะไร คือถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นอย่างไพเราะ เป็นความเรียงที่ไม่บังคับคำสัมผัส แต่มีความสละสลวยไพเราะด้วยเสียงและความหมาย คำประพันธ์ที่เป็นบทร้อยแก้ว เช่น เรียงความ สารคดี บทความ ต่อไปนะคะ เรามาดูหลักการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วกันนะคะ หลักการอ่านอันแรกเราต้องพิจารณาประเภทของบทร้อยแก้วก่อนนะคะ และตรวจสอบคำศัพท์ที่อ่านไม่ได้นะคะ มีคำยากไหมนะคะ ตรวจสอบดูก่อน ต่อไปค่ะ ก็มาฝึกอ่านออกเสียงให้ถูกต้องตามอักขระวิธีนะคะ และใช้น้ำเสียงสอดคล้องกับเนื้อเรื่อง สบตาผู้ฟังเป็นระยะระยะ อ่านเว้นวรรคตอนให้เหมาะสม ไม่อ่านคำตกตัดคำหรือเติมคำนะคะ อ่านในอัตราเร็วที่เหมาะสม ไม่ควรอ่านเร็วเกินไปหรือช้าเกินไปนะคะ อ่านสำรวจเนื้อเรื่องคร่าวๆนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นหลักการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะคะ ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปนี้นะคะจะเป็นการเขียนนะคะ การเขียนในประเภทต่างๆ การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วเนี่ย จากการอ่าน อ่านออกเสียงแล้วควรคำนึงถึงโวหารด้วย ดังนั้นวันนี้นะคะ คุณครูฝน จะมาสอน โวหารหนึ่งโวหารก็คือบรรยายโวหารก่อนนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าบรรยายโวหารเนี่ย เป็นอย่างไร บรรยายโวหาร บรรยายโวหารคือสำนวนที่อธิบายหรือเล่าเรื่องราวโดยละเอียด เพื่อให้ความรู้แจ่มแจ้งชัดเจนในเรื่องนั้นๆ มาดูตัวอย่างกันนะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องรามเกียรติ์ขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพัน สามร้อยสี่สิบ อันเป็นช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูวรรณกรรมให้รุ่งเรืองทัดเทียมอยุธยา ตรงกับ วันจันทร์ เดือนมกราขึ้นสองค่ำปีมะเส็ง นับเป็นพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องแรกในรัชสมัยของพระองค์ ทั้งนี้เพื่อรวบรวมเรื่องไว้มิให้สูญหาย และใช้เป็นบทสำหรับเล่นละคร เพื่อให้ความบันเทิงสุขและคติสอนใจแก่ประชาชนค่ะ ทั้งนี้นะคะนักเรียน การบรรยายโวหารเป็นการเล่าเรื่องและอธิบายนะคะ ให้เรารู้รายละเอียดหรือให้ความรู้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ ต่อไปนี้คุณครูจะมีคำศัพท์นะคะ ที่คุณครูได้อ่านไปเมื่อกี้นี้ที่เป็นคำศัพท์น่ารู้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เด็กมาดูคำศัพท์กันนะคะ คำศัพท์แรกทรงพระราชนิพนธ์ อ่านว่าทรงพระราชนิพนธ์ คำที่สอง พุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบ นะคะ ตรงนี้นะคะเด็กๆอ่านว่าวันจันทร์เดือนอ้ายขึ้นสองค่ำ ตรงนี้เป็นการอ่านวันแบบไทยนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นการอ่านแบบสากลก็คือ ตรงกับวันจันทร์เดือนมกราขึ้นสองค่ำนะคะ นักเรียนจะมาสังเกตตรงนี้นะคะ ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าตรงไหนมันเป็นวันตรงไหนมันเป็นเดือนใช่ไหมคะ คือตรงนี้ค่ะ เลขสองตรงนี้แทนวันก็คือวันจันทร์ แต่ถ้าเป็น แบบไทยนะคะ คือเลขหนึ่งมันจะเป็น วันอาทิตย์ เลขสองจะเป็นวันจันทร์นะคะ ส่วนตรงนี้แทนเดือนค่ะ เดือนแบบไทย เลขหนึ่งคือเดือนอ้ายนะคะ ส่วนเลขสอง คือเดือนยี่ คือเลขหนึ่งเดือนอ้ายคือเดือนมกราถ้าเป็นสากลนะคะ ถ้าเป็นเลขสองเดือนยี่ก็จะเป็นเดือนกุมภาพันธ์ แต่ถ้าเป็นเดือนสามเขาก็จะเป็นเรียกเป็นเดือนสามเดือนสี่เดือน เดือนห้าเดือนหกลงไปเลยค่ะ นี่คือการอ่านเดือนแบบไทยนะคะ แต่ถ้าอ่านแบบสากลเลยเดือนเดือนที่หนึ่งคือเดือนมกรานะคะ ส่วนตัวข้างบนนี้นะคะ ให้เราสังเกตที่ตัวนี้ค่ะ ไปยาน้อย เครื่องหมายไปยาน้อยนี่นะคะ ถ้าเลขใดอยู่ข้างบนให้ อ่านว่าขึ้นสองค่ำ ถ้าเป็นเลขสามก็ขึ้นสามค่ำ เลขสี่ก็ขึ้นสี่ค่ำ แต่ถ้าเมื่อเลขตัวไหน มาอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวคุณครูจะลองใส่ให้ดูนะคะ อย่างเช่นอ่ะเอาเป็นเลขหนึ่งละกัน สมมตินะคะเลขหนึ่ง ถ้าเลขหนึ่งตรงนี้จะไม่มีไม่มีเลขอะไรอยู่เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะอ่านเป็น วัน จันทร์ เดือน อ้าย แรมหนึ่งค่ำ ถ้าอยู่ข้างล่างเราจะอ่านเป็นแรมนะคะ โอเคค่ะ ผ่านนะคะเด็กๆ ต่อไปคำสุดท้าย คือคำว่า รัชสมัย อ่านว่ารัชสมัยนะคะ งั้นต่อไปเลยนะคะเด็กๆ ก็จบแล้วนะคะเด็กๆ สำหรับการอ่านบทร้อยแก้ว และบรรยายโวหารที่คุณครูยกตัวอย่างไปให้ สำหรับวันนี้คุณครูฝนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนและฝึกอ่านบทร้อยแก้วกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ